สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้บ่าวเฒ่าเพิ่นจะมาหาลอตเตอรี่นะคะผู้ชม มาเบิ่งน้ำกันเพิ่นจะเอาตัวใด
โอ้มีแปดสอง เก้าสองแปด
เพื่อได้โชคได้หมานนำเพิ่นนะคะ
แปดสองแปด อ่า เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวเบิ่งหาเลาะอยากได้
อยากได้ตัวใดละบ่าวเฒ่า
อยากได้เจ็ดสองแปด
เจ็ดสองแปด
อ่าแต่ว่าของพ่อค้าเพิ่นมีแต่แปดสองแปด อืม แปดสองแปด
อืม
แปดหนึ่งสองพี่น้อง หาเบิ่งก่อน สองแปดชุดใหญ่เพิ่นมีบ่ หาเบิ่งชุดใหญ่
จะสองเก้า
เรือสองเก้าบ่
ชุดเก้าสิบล้านนู่น
สองเก้าสามเก้า เก้าห้าสามน้ำพี่น้อง หาเอาเลขหนาน้ำเก้าห้าสามเจ็ดสองแปด หาสามบ่บ
เก้าห้าสาม
่มีหลักเก่า บ่มีท่านผู้ชมบ่มีสองแปดเพิ่นมีอยู่ อ่าสองแปดเพิ่นมีเป็นแปดสองแปด นะครับสองสองแปดเก้าสองแปด แต่ว่าบ่าวเฒ่าอยากได้ เจ็ดสองแปด เอาเอาเก้าสองแปดไปท่านผู้ชม นะครับ
เอาเก้าสองแปดบ่
เอาเก้าสองแปด เดี๋ยวจำไปหาอีกนะครับผู้ชมเนาะ เอาเก้าสองแปด หนึ่งสองก็ได้แล้วแปดหนึ่งสองบ่มี เก้าสองแปด อีกท่านผู้ชมจะไปเบิ่งน้ำกันอีก นะครับได้เก้าสองแปด
เดี๋ยวเก้าสองแปด
ห้าสาม เก้าห้าสามมีบ่
มีแต่แปดห้าสามเจ็ดห้าสามพี่
ห้าสามบ่มีเก้าห้าสามท่านผู้ชมมีแต่เก้าห้าสี่
<laughs>
เอา
พี่
ไปเบิ่งชุดใหญ่ก่อน ชุดใหญ่กับบ่มีท่านผู้ชมเอานะครับเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งอีกนะครับผม
ร้าน มาร้านแรกบ่มีนะคะผู้ชม ตามหาอีก เอ้า จังถ้าไปเบิ่งน้ำกันบ่าวเฒ่าจะหาได้บ่มื้อนี้
แผงประจำ
แผงที่สองนะคะผู้ชม เป็นแผงประจำ
แผงนี่ก็ว่าอุดหนุนเป็นแผงประจำ
ของบ่าวเฒ่านะคะ
นะครับ
ขอเด็ดเด็ดจักโตแหน่บ่าวค่ะ
มาหา หาไหมค่ะ
ขอเด็ดเด็ดจักโตแหน่
มาแม่แม่มาแม่เด็ดเด็ดนี่มาเอาน้ำกันแม่รางวัลเนี่ย
มาเบิ่งมาเบิ่งมาค่ะ มาเบิ่งน้ำอันเพิ่นนี่
แม่น ซื้อย่ามใดก็บ่ถือจักเที่ยเสียวไปเสียวมาอยู่
นี่ละ ไม่ได้เสียวแมันบ่
แม่น
อ่าเอา พอขามีเจ็ดสองแปดบ่ แผงแผงนี่กับแผงไงอยู่ดิพี่น้อง เจ็ดสองแปด
สองแปดสองแปดก็มีอยู่ครับ แต่ว่าบ่
มีแต่เก้าสองแปดโอ้
โอ้นี่นี่
บ่มีเจ็ดสอง
มีแต่แปดสองแปดเจ็ดสองแปดผมมีเก้าสองแปดเมื่อกี้ไปแผงเมื่อกี้ก็ได้เก้าสองแปดมาพี่น้อง
นี่ เก้าสองแปด
นะแปดสองแปดก็งามแต่ว่าอยากได้เจ็ดสองแปดอันนี้ชุด ชุดใบ
ชุดไปชุดเดียว
สอง แปดสองแปดมาหลายเถอะพี่น้องนี่ไหม อืมแต่ว่าเจ็ดบ่มีหรือเขาจะดึงไปแล้วบ่นี่เจ็ดสองแปด แปดสองแปด อ่า หนึ่งสองแปดหนึ่งสอง
แปดหนึ่งสอง
พี่น้องกับเอ เก้าห้าสาม
แปดหนึ่งสองไม่ใช่สองใบ
โอ้แปดหนึ่งสองมีเอานี่พี่น้อง
นั่นเด้
อ่ะแปดหนึ่งสองมีอยู่เอา พี่น้องมาแปดหนึ่งสองมีอยู่ เออพ่อค้าเพิ่น อ่ะเอาแปดหนึ่งสองมีท่านผู้ชม เจ็ดสองแปดบ่มี ไอ้เก้าห้าสามพ่อค้ามีบ่ เก้าห้าสามมื้อนี้ว่าอย่างนี้พี่น้อง ออกก่อนจะไป
จ้ะ มีแต่หกห้าสาม
ก่อนจะไปเยี่ยมพ่อเมืองลาวพี่น้อง เลาะหาลอตเตอรี่ก่อน
เจ็ดห้าสาม
หาหมานคือปีที่แล้วปีที่แล้วถูกคักเด้
ตัวนี้เก่า
เลขท้ายสามตัวนี่เจ็ดสองแปดกับสองตัวสองแปดเนี่ยถูก
อืม เด้เลขรถบ่าวเฒ่าเด้หมานบ่
เอางวดที่แล้วก็ได้ละหาศูนย์ได้ละครับผม
บ่เว้ย
งวดที่แล้วนี่ก็ลอตเตอรี่ได้หาศูนย์สิเหลือแต่ว่าบ่เอาหลาย
คือเฮงแท้
เออเพราะว่ามันก็นำมาหลายงวดเนาะหาศูนย์เนาะ
แม่น
งวดเมื่อกี้นี่เอาไว้อยู่ได้หังสี่ใบมีหลายอยู่หังเอาบ่หลายงวดเมื่อกี้เนี่ยพี่น้องเสียดายงวดเมื่อกี้ได้หาศูนย์อยู่ลอตเตอรี่ ได้แผงเจลอตเตอรี่ละหังบ่เอาไว้หลาย นี่ว่าราคาเก้าห้าสาม
ห้าสามครับห้าสามก็มีอยู่
เดี๋ยวเก้าห้าสามโอ้ผมมีเก่าพี่น้องเลย
บ่มีเก่า
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเลาะไปเรื่อยๆอันนี้เอา อันนี้ แปดหนึ่งสอง สองแปด สองแปดเก้า
มันเฉลิมพอดี
เก้าเก้าสองแปดไปงาม เก้าสองแปด
อืมนั่นล่ะสวย
อืมสามสองแปด อันนี้
ได้คู่หนึ่ง
อันนี้มีเป็นแปดสองแปดพี่น้อง เมื่อกี้เอาไปแล้วเก้าสองแปดเอาเก้าสองแปดอีกบ่หรือแปดสองแปด เอาพี่น้องเอา เอาตัวนี้ เก้าสองแปดเอาไปแล้วเมื่อกี้ เอาที่จริงอยากได้เจ็ดสองแปดเอาแปดสองแปดไป เอาท่านผู้ชมเดี๋ยว ไปเบิ่งแผงนาอีกพี่น้องจะแวะอีกสองอยู่สองแผงอ่า <laughs> ตาแผงแผงพ่อค้าเพิ่นก็มามามาอุดหนุนมาซื้อน้ำเพิ่นตลอดดิ
ค่ะ
สุดสิบใบนี่เป็นเอาแต่พี่น้องเลขประจำเบ้าเท่านี่ศูนย์เก้าห้า ศูนย์เก้าห้าเลขประจำเบ้าเท่านี่เก้าห้าเก้าห้าห้าศูนย์เนี่ย นี่
สวยเอาหา
ชุดอ่าชุดห้าใบก็งามของเพิ่นนี่ เอ้ยชุดสิบใบเนี่ยพี่น้อง ชุดสิบใบ ชุดสิบใบ ชุดห้าใบเพิ่นกัน เนาะบ่มีบ่มีสองแปดเมื่อวานเอาน้ำเจลอตเตอรี่ชุดห้าใบไลท์ แต่ไลท์อยู่พี่น้อง นะครับงวดนี้ห้าโชคห้าหมานอีกพี่น้องมันห้าหมานคือปีที่แล้ว ปีที่แล้วถือว่าเป็นโอ้เป็นบุญ ปีที่แล้วได้ได้ลอตเตอรี่หลายใบ แล้วมันออกตัวดีละเจ็ดสองแปด
อ๋อ แผงนี้ได้สามใบ
แล้วก็สองแปดเจ็ดสองแปดนี่ออกเลขท้ายได้พี่น้องได้ปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดสองแปดเลขท้ายสามตัว
อืม
เบาเท่าได้ตั้งเจ็ดใบพุ่นนะปีที่แล้ว แล้วก็สองแปดได้สิบเก้าใบ
อืม
อ่า ปีนี้ห้าโชคห้าหมานอีกพี่น้องเนาะถ้าเป็นจังบุญ เลขประจำเบ้าเท่าพี่ มีแต่สาม
สองแปด
มีแต่สามหาเก้าเก้าหาสามบ่มี เอานี่ก่อน
ลอตเตอรี่นั่นล่ะมันจั่งบ่มีอั้นบ่มีกั๊ก
อืม อืม เอานี่ว่าจะเอาเก้าหาสามเอาอุดหนุนพ่อค้าเพิ่นเดี๋ยวไปเบิ่งแผงหน้าต่อพี่น้อง
คุณผู้ชมแคปหน้าจอนะคะ ร้านนี้ได้สามใบ
สี่ใบ
ร้าน ได้สี่ใบบ่ ร้านพุ่นได้สองใบ สองใบที่สามใบร้าน ร้านนั้น บ่าวเฒ่าเพิ่นมาหาเจ็ดสองแปดนะคะบ่ได้ได้แต่แปดหนึ่งสองคุณผู้ชมจังไปเบิ่งอีก อยู่อีกสองแผงนะคะคุณผู้ชม ว่าบ่าวเฒ่าเพิ่นจะหาได้บ่
แต่ว่าขันหาขันบ่มีก็จะมาเอาอยู่ขันมันเหลือสองแปดนี่แหละ
ค่ะ เอาตัวใด โอ
ยัง้จะมาหาเอาที่หลังขันมันบ่ได้จะไปหาเจ็ดสองแปดก่อน
คันบ่ได้อีหลีเพิ่นว่าจะมาเอา จังจะมาเอาอันนี้นะคุณผู้ชม ชมมาเบิ่งน้ำกันอีกแผงที่สามบ่าวเฒ่าจะหาได้บ่เนาะค่ะ
สองแปด สองเอ้าสองแปดสองแปดนี่ก็ไม่มีนะ สองแปดหมดแล้วพี่น้อง สองแปดหมดแล้ว หนึ่งสองก็ไม่มี นะครับ มีแต่หาหาเก้าสาม เก้าห้าสามไม่มี หาสามมีแต่โอ้เก้าหาสอง มีเก้าหาสาม
บ่มีเลย
อืม ตรงแผงแผงนี้สองแปดไม่มีเลย มีแต่สองสองแปดชุดห้าใบพี่น้อง สองแปดชุดห้าใบ อยากได้เจ็ดสองเจ็ด แผงนี้ไม่มีได้พี่น้องได้แผงนี้สองแปดด้วย ชุดสองใบว่ามี นะครับ
สองร้อยครับ
มีแต่ห้าห้าสาม โอ้เดี๋ยวก็เอาแปดแปด <laughs> อืม อ่าแผงนี้แผงนี้บ่มีท่านผู้ชม
สองร้อย
ก็แผงเอ แผงเมื่อกี้นี่สองแปดเก้าสองแปดก็มีอยู่ นะครับบ่ได้เอา อืม
แปดสองตัวนะครับ
แปดอ๋อก็เลยเอาแปดสองตัว
แปดสองตัวค่ะ
แปดสองตัวสองแปด
ค่ะ
สองแปด <laughs> นี่ครับเพิ่นเพิ่นหยิบเพิ่นมาแปดแปดสองเอาแปดสองตัวนี่ละเพิ่นว่า อ่าเจ็ดสองแปดนี่ได้เจ็ดแปดแปดนี่ พี่น้องมีอยู่เจ็ดแปดแปด
อันนี้มีสี่สองสี่แปดสองเนาะ
สี่แปดสองชุดใหญ่มีอยู่พี่น้อง
จ้ะ
ครับหาใบมีอยู่เด้อชุดใหญ่มีอยู่ นะครับก็ถ้าเป็นเจ็ดสองแปดเบาเท่าเจ้าอยู่พี่น้องชุดใหญ่ นะครับของเพิ่นเป็นสองสองแปด เอาเดี๋ยวไปเบิ้งแผงหน้าต่อท่านผู้ชมนะครับผมแผงเมื่อกี้สองแปดแต่ว่าแผงนี้เพิ่นชุดสองใบเพิ่นบ่มีแล้วบ่มีแล้ว
บ่มีเลย
นับหมดแล้วพี่น้อง นับหมดแล้ว สองแปดหมดแล้ว สองแปดนี่บ่มีหนึ่งสองกับบ่มีแผงนี้หนึ่งสองกับเกี้ยง
โอ้หายากเนาะ
เออมีอยู่มีอยู่เจ็ดหนึ่งสอง
หาหนึ่งสอง
หาหนึ่งสองพี่น้อง เอาไปท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเบ้าเท่าก็จะไปซื้อไอ้ ซื้อไอ้ ซื้อแบรนด์นะไปฝากพ่อเมืองลาวพี่น้องไปเยี่ยมพ่อเมืองลาวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแผงนา
ค่ะ
แผงนาอยู่ซองดาวท่านผู้ชมนะครับผม พ่อเมืองลาว
มาอีกแผงหนึ่งนะคุณผู้ชม
นะครับ
แผงที่อำเภอส่องดาวนะคะ
จำที่เคยโชคเคยหมานปีที่แล้ว
ไปหาอยู่ อำเภอสว่างบ่ได้นะคะคุณผู้ชม
หา ศูนย์ เหลือประมาณเจ็ดสองแปดสองแปดนี่ปะ
แปด
โอ้เหลือหาสองแปดพี่น้อง
โอ้มีแต่หาสองแปด
เจ็ดสองแปดสิเห็นอยู่ใบหนึ่ง
นี
โอ้ได้อีหลีเว้ย
่ ว่าแล้วว่าแล้วพี่น้องว่ามานี่ นี่นี่
ปีที่แล้วโชคตัวนั้นเจ้าค่ะ
เออปีที่แล้วนี่ละปีที่แล้วก็ได้มาน้ำเพลินอยู่แผงเพิ่นนี่ก็ได้เจ็ดสองแปดนี่เออ
ได้อีหลี
นี่ปีที่แล้วก็มาได้แม่ค้าอยู่แผงแผงสองดาวด้วยพี่น้องเด้อครับแวะมาอุดหนุนแม่ค้าคนใดลอตเตอรี่นี่ท่านผู้ชม จังว่าบ่ผิดหวังเลยอุตส่าห์แวะมาแผงสุดท้ายด้วยเนี่ย เจ็ดสองแปดได้แล้วก็จะเอานี้น้ำนี่ของเพิ่นเหลือหาสองแปดก็จะเอาน้ำพี่น้อง
หาจนเจอ
เอานี้ด้วยนะครับสองสองแปดก็ยัง อ่า สองสองแปดก็ยัง อ่านี่ครับเอาหาสองแปด มาที่จริงยัง
นี่เด็แปดหนึ่งสองก็มีอีกนี่เด็
นี่ค่ะแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งสองก็มีเอา
อืม
ท่านผู้ชมนี่
โอ้บ่ผิดหวังอีหลีนะแม่
นะครับ บ่ผิดหวังมาแพงนี่อืม
นะแม่ค้านะ
นี่พี่น้อง ได้ตัวที่มักนะครับแปดหนึ่งสองกับเจ็ดสองแปด มีอันนี้บ่ มีเก้าหาสามบ่ไหมค่ะ
เก้าห้าสาม
อ่ะ เก้าหาสามมีบ่
หนึ่งหาสามกับสองหาสาม
อืม อืม
นี่ด้วยค่ะเก้าหา
อ้าบ่ผิดหวังอีกแล้ว
นานบ่ผิดหวังโอ้มาแผงไม่ค่านี่พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นว่าตัวนานะครับฟันได้หกตัวเก้าห้าสามเจ็ดสองแปด เอฟ ซี เพิ่นว่าเอา เอาเก้าห้าสามนั่นเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวอันนี้ไปก่อนเอาไม่ค่าจะไปผมนะ นี่ เก้าห้าสามก็ได้ท่านผู้ชมนี่ โอ้บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังพี่น้อง
โอ้เป๊ะ
ได้อีหลี
ไม่ผิดหวังนี่อืมปีที่แล้วก็มาได้อยู่แผงโชคดีอยู่งวดนี้แหละไหมค่ะ
ค่ะงวดนี้แล้วค่ะสิบหกสิงหา
สิบหกสิงหาคมปีหกเจ็ดปีที่แล้วมันเลขท้ายสามตัวเจ็ดสองแปด
สามตัว
ปีที่แล้วดีได้เจ็ดใบ และเลขท้ายสองตัวนี่สองแปดได้สิบเก้าใบพี่น้อง
ใช่ไหมคะ
<laughs> ปีนี้จะโชคจะมานอีกบ่เออเอา
โอ้ได้
บ่ผิดหวังมาแผงไม่ค่าเพิ่นโอ้เพิ่นเหลือไว้ชุดชุดใหญ่มีบ่
ใหญ่บ่มีค่ะ
ชุดใหญ่บ่มีพี่น้องโอ้ยงวดนี้บ่มีหาใบเนาะ
บ่ค่ะ
ของแม่ค้ามีสี่ใบมีสามใบสองใบแล้วกันหนึ่งใบอ้าวพี่น้อง นะครับ และเจ็ดแปดสองมีบ่ตัวกลับ
อืม
มีโอ้มีแต่หา
จะหาแปดสอง
ห้าแปดสอง
แปดสองตัวกลับพี่น้องสองแปด
สี่แปดสอง
ถ้าออกมาไอ้แปดสองนี่บ้าวเท่ายันไงหลังอยู่ด้วยพี่น้องได้บ่ไหลเอาตัวกลับไปบ่ไหลเอาไปอยู่ เออเอานะครับท่านผู้ชมนี่ละ นะครับ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะพานะครับพี่น้อง ไปเยี่ยมพ่อเมืองเล่าวนะพาได้โชคดีนะครับท่านผู้ชมนี่ละแผง แผงซองดาวแผงไม่ค่าเพิ่นนะครับผมมากับแม่หมู
บ่ผิดหวังเลยเนาะบ่าวเฒ่า
อ่า อ่าเอานะครับท่านผู้ชมอ่าพอกันคลิปหน้านะครับผมให้โชคให้มานจะเดินทางต่อแล้วนะครับ
ค่ะ
นี่ แผงไม่ค่าเพิ่นเอาไปพ่อกันจะพาไปเยี่ยมพ่อเมืองเล่าวนะครับท่านผู้ชม อ่าหาได้โชคนี่ละแผงปีที่แล้วก็ได้โชคนั่นไม่ค่าเพิ่นอยู่ อ่าว่ากันคลิปหน้าครับผม
อ่าคุณผู้ชมเพื่อได้โชคได้มาน้ำบ่าวเฒ่าเนาะค่ะอันนี้ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ ได้โชคได้มาน้ำบ่าวเฒ่างวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สมใจย่างคักเลยเนาะ ค่ะ เอาพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ